สวัสดีค่ะ อยากจะให้ดูว่านี่คือสภาพห้องของ ตอนที่เราเปิด GOT7 กัน ชดีเลย เลยดูพวกนางมีความ ดีใจอ่ะ
วนไปก็ได้เนาะ
แต่ละคนแบบ ประเด็น เราไม่รู้จัก น่าจะ คุณครูเปิดให้ดู ค่ะ เราจะขอความเห็น
จากเราเหรอ ความเห็นจากเราตอนนี้นะ เรามีความเห็นว่าถ้า ไอคนที่แย่งอยู่บนนั้นอะ ไม่เป็นดารา แล้ววันหนึ่งเราเดินผ่านเขา แม่งจะมีแบบนี้ไหม
นี่ปิดทำไม
จะมีไหมคนพวกนี้ ไม่มีค่ะ
เอาละค่ะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บาย